ย้อนไปนิดนึงในเรื่องเกี่ยวกับ สแกมเมอร์นะคะ ก็ถือว่าจังหวะดี
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
ในการลงนามนี้เองเนี่ย ในถ้อยแถลงก็มีการระบุเรื่องการร่วมมือ เรื่องการแลกเปลี่ยนข้อมูล แล้วก็เพื่อที่จะจัดการ
อือฮึ
กับ เรื่องสแกมเมอร์ ในช่วงเวลาเดียวกันเองนะคะ ที่ UN เนี่ย ก็มีคุณไชยชนกชิดชอบในฐานะรัฐมนตรี DE ก็ไปทำ action ในเรื่องเดียวกันนะคะ แต่เป็นอีกเวทีหนึ่งนะ ก็มีการเซ็นอนุสัญญานะคะ อนุสัญญาเกี่ยวกับ การต่อต้านอาชญากรรมไซเบอร์ อันนี้เป็นการลงนามที่ UN จัดขึ้นนะคะ แล้วก็มีทั้งหมดเนี่ย รวมไทยก็เป็น 69 ใช่ใช่เราก็ลงนามร่วมกับอีก
68 รู้สึกว่าจะใช้
68 ประเทศ
พื้นที่ที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนามใช่ค่ะ
ประเทศเวียดนามค่ะ ก็อนุสัญญาของ UN ฉบับนี้นะคะ ก็จะมีเป้าหมายเพื่อสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศในการป้องกันและปราบปรามภัยสแกมเมอร์ และอาชญากรรมไซเบอร์ที่ทวีความซับซ้อนขึ้น แล้วก็คุณไชยชนกก็ได้พูดถึงมาตรการเชิงรุก 3 ด้านนะคะ ที่ไทยจะดำเนินการเพื่อสกัดกั้นนะเรื่องสแกมเมอร์นะคะ ก็มีเรื่องการตัดสัญญาณชายแดน การบูรณาการข้อมูลเพื่อติดตามเส้นทางการเงิน แล้วก็การปรับปรุงกฎหมายให้เข้มข้นขึ้นค่ะ มีการไป speech ด้วยนะ
อืม
เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังว่าคุณไชยชนกว่าไว้อย่างไรนะคะ ก็เขาบอกว่าการลงนามอนุสัญญาดังกล่าวนับเป็นก้าวสำคัญ และการแสดงจุดยืนของไทยในการต่อต้านอาชญากรรมไซเบอร์ ทั้งในระดับภูมิภาคและระดับโลก โดยแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยให้ความสำคัญและพร้อมใช้ยาแรงในการปราบปราม ควบคู่ไปกับการสร้างความร่วมมือกับนานาชาติ จัดการปัญหาสแกมเมอร์ ที่มีผลกระทบต่อประชาชนคนไทย ประชาคมโลกอย่างจริงจัง เพื่อร่วมสร้างเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัลที่ปลอดภัยสำหรับทุกคนนะคะ อันนี้เป็นช่วงท้ายของ speech ที่ได้ไปพูดในงานนี้ค่ะ
อืม
ก็เป็นความสอดคล้องกันนะ ระหว่างงานสองงานที่ถือว่าเป็นจังหวะดี
ค่ะ
เพราะว่าได้ไฮไลท์สิ่งที่เป็นปัญหาของภูมิภาค ซึ่งหลักใหญ่ๆก็อยู่ในประเทศกัมพูชาอยู่ด้วยนะคะ
คือคุณไชยชนกเองเนี่ยก็ได้เน้นย้ำนะคะเรื่องของการจัดตั้งคณะกรรมการอำนวยการป้องกันปราบปรามการกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยซึ่งมีท่านนายกเป็นประธานใช่ไหมคะก็จะมีการดำเนินการมาตรการเชิงรุกเนี่ย3ด้านด้วยกันอย่างที่ คุณผู้ชมคงจะทราบไปแล้วนะคะทั้งเรื่องของการตัดสัญญาณโทรศัพท์มือถืออินเทอร์เน็ตที่บริเวณชายแดนนี่คือมาตรการเชิงรุกนะคะแล้วก็การตรวจจับการลักลอบการเชื่อมต่อสัญญาณเพื่อไม่มีสัญญาณเนี่ยเล็ดลอดออกนอกประเทศได้แล้วข้อ2ก็คือการบูรณาการด้านข้อมูลร่วมกันของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะคะเรียกว่ามีการพัฒนาฐานข้อมูลกลางแบบเรียลไทม์
ค่ะ
เพื่อติดตามเส้นทางการเงินของผู้กระทำผิดนะคะโดยเฉพาะบ้านเรานี่โดนไปเยอะในเรื่องของบัญชีม้า
อืม <chuckles>
อืม นั่นแหละ
คุณไชยชนกก็ดู active กับเรื่องนี้มากตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้ไปแล้วนะ
ค่ะ อืม
ก็มีความคืบหน้าเรื่องการจับเว็บพนันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อือฮึอือฮึ
ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเพราะว่ารอบนี้เอาอยู่ทั้งโลกอะ
อืม
จัดการกับสแกมเมอร์ได้ เพราะว่า UN ก็มีความร่วมมือแบบนี้ ซึ่งการร่วมมือกันเกือบ 70 ประเทศเนี่ย มันหมายความว่าข้อมูลก็คือแชร์กันหมด 70 ประเทศนะ
อืมอืม
ใครไปทำตรงไหนเราไปหนีเข้าประเทศไหนมันก็จะถึงกันไง
มัน คือมันเป็นเหมือนจังหวะอะเนาะ
อืม อืม
จังหวะที่ประเทศที่ได้รับผลกระทบเนี่ยเขาลุกขึ้นมาในจังหวะเดียวกันไงเพราะงั้นมันก็เลยเป็นจังหวะที่รัฐบาลเองเนี่ยก็เรียกว่าก็เข้าไปอยู่
ใช่
ในกระบวนการมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนเรื่องนี้คือต้องบอกว่า
อืม ค่ะ
คือก็มีคนหนุนนะให้เรานี่เหมือนเป็นประกาศเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้อำนวยความสะดวกในแห่งภูมิภาคนี้ไปเลยอันนี้เขาเชียร์ก็ต้องรอดู
ค่ะ อา
action รัฐบาล
ซึ่งน่าจะเป็นไปได้เนาะ
อืม ใช่ใช่
คือเราอะอยู่ตรงกลางพอดี แล้วเราก็อยู่ติดกับประเทศที่มีปัญหาเนี้ย ซึ่งไม่ใช่แค่กัมพูชาเราก็มี
อืม
พม่าก็มี
อืม
จำที่นายกพูดวันก่อนได้ไหมคะ ก่อนที่จะเดินทางไปอะ ท่านนายกบอกว่า ที่บอกว่าเราไม่อยากเป็นศัตรูกับใครเพราะว่าการที่ถ้าเราอยู่ตรงกลางอะ
อือฮึ
แล้วเราไม่ได้เป็นศัตรูกับใคร มันสามารถทำให้เราดูแลทั้งหมดได้แบบครบวงจร
อืม
เพราะประเทศทั้งหมดอยู่ล้อมรอบเรา นายกบอกว่าถ้ามันขาดตรงใดตรงหนึ่งไป มันก็คือแหว่ง มันก็ไม่ครบวง
อืม ใช่
แต่ถ้ามันครบวงเนี่ย ไทยจะสามารถมีบทบาทเป็นฮับได้ แล้วก็เป็นผู้นำได้
อืม
คือวิสัยทัศน์ท่านอะมองไปไกลถึงตรงนั้นแล้วว่า
ใช่ อืม
ไทยจะทำอะไรได้อีก จากการที่จบปัญหาเรื่องเขตแดนนี้ได้เนี่ย
อืม อืม
มันจะมีโอกาสอีกเยอะที่เปิดกว้างสำหรับประเทศไทย
ใช่คือถ้าเราสามารถที่จะ
ค่ะ
ดึงตัวเองนะให้ขึ้นไปอยู่ในการเป็น
อืม
เรียกว่าเป็นจุดศูนย์กลางของการที่จะปราบปรามปัญหาเหล่านี้คือเป็นผู้อำนวยความสะดวกที่หลายๆประเทศจะต้องพุ่งมาหาเราเนี่ยมันยังมีโอกาสอื่นตามมาอีกนะ
ค่ะ อืม อืม
โอกาสในเรื่องของการเป็นแหล่งพักพิงให้กับ หน่วยงานองค์กรต่างๆที่จะเข้ามาจัดการกับปัญหาพัฒนาเรื่องการท่องเที่ยวได้อีกด้วย
ใช่
คนที่เข้ามาเขาก็ต้องมาอาศัยมาอยู่มากินมาซื้อมันก็ต้องมีการใช้ชีวิตประจำวันของเขา
ค่ะ อืม อืม
นั่นแหละนะคะ
ค่ะ
นั่นก็คือสิ่งที่ในเวทีมีคนหยอกอยู่นะ
โอเค
ก็บอกในเวทีลงนามนี่มีช็อตหนึ่งนะที่เขา
เปลี่ยนป้ายอะเหรอ <laughs>
เปลี่ยนป้ายกันนะก็เป็นแบบว่าน่ารักดีมีคนแซวท่านนายกอนุทินว่านี่ไง น่าจะมีมั้งคลิปมีหรือเปล่าเหมือนจะมีนะเขาก็บอกว่า
ไม่ แต่คิดว่าทุกคนจำได้
นายกอนุทินนี่ไม่ยอมแม้กระทั่ง
สติดี สติดี <chuckles>
ไม่ยอมแม้กระทั่งจะให้ป้ายอ่ะป้ายแม้
อ๋อเขามีพอดี
แม้ป้ายฉันก็ไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> คือตอนเขาสลับที่นั่งกันโบก็นึกอยู่ว่าเดี๋ยวอันนี้ต้องถูกแคปแน่เลย ปรากฏท่านก็คิดเร็วมากเห็นไหม
นี่ไง
นั่งลงไปแบบ แป๊บเดียวนึกออกรีบสลับนะคะ
<chuckles>
ไม่งั้นเดี๋ยวจะทัวร์ลงกันทั้งคู่นะคะ <chuckles>
ก็เป็นแบบว่า <chuckles> เป็นภาพขำๆน่ารักน่ารักอยู่ซีนหนึ่งนะคะ อ่ะแต่ทีนี้
ก็ดีค่ะก็ดีคือกัมพูชาในวันเนี้ยเขารู้แล้วว่าเขาต้องทำสิ่งนี้
เขาอยากหาทางลงอยู่แล้วแต่จะลงแบบไหนให้เขาเองก็รู้สึกว่าเขามีคำตอบให้กับคนในประเทศชาติเขาได้อ่ะ
อ่า ใช่ ใช่อันเนี้ยถูกแล้วเอาจริงๆคนกัมพูชาก็น่าจะเดินไปตามผู้นำเขาแล้วโบดูจากในโซเชียลมีเดียช่วงที่ไลฟ์นะ
อืม อืม
ฮุนเซนไลฟ์ ฮุนเซนคือไลฟ์จากตรงนั้นเลยอะค่ะก็เผยแพร่การไลฟ์จากตรงนั้นเลย
เนี่ย ค่ำๆเมื่อวานเนี่ยเขาไลฟ์เลยหรือค่ำๆป่ะ
เขาอ๋ออันนี้หมายถึงณขณะพิธีนี้เลยค่ะ
อ๋อเขาไลฟ์สดตอนนั้นเลย
เขาไลฟ์เลยเขาไลฟ์คนแรกเลยค่ะเขาไลฟ์รอไว้เลยรอตั้งแต่ห้องยังว่างอยู่อ่ะเราเห็นที่เพจฮุนเซนอ่ะคนแรกก็คือแปลว่าอะไรแปลว่าคนกัมพูชาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก
อ่า อืมอืม อืม
อีกเพจหนึ่งที่ไลฟ์ก็คือทำเนียบขาว
อืม
ทำเนียบขาวไลฟ์เพราะว่าอันนี้คือทรัมป์ขายของอยู่
อืม ใช่
ทำเนียบขาวไลฟ์ก็เลยเราต้องตามที่เพจฮุนเซนสักพักใหญ่ๆเลยทำเนียบขาวเนี่ยมาไลฟ์ตอนเริ่มพิธีแล้วก็เราค่อยสวิชไปดูของทำเนียบขาวซึ่งสัญญาณดีกว่า
อืม อืมอืม
ภาพสีสวยมาก
ส่วนประเทศไทยไลฟ์กัน
ค่ะ ไม่ไลฟ์
ประเทศไทยนี่
<laughs> ประเทศไทยใช้วิธีดึงสัญญาณคนอื่นเอา
น่าจะสื่อใช่ไหมเออสื่อนี่ไลฟ์กันทุกช่องเลยดึงสัญญาณทุกช่อง
ก็คือตอนแรกอ่ะก็ต้องดึงสัญญาณจากฮุนเซนเหมือนกันเพราะว่าทำเนียบขาวยังไม่เริ่มแต่พอทำเนียบขาวเริ่มเราก็ดึงจากทำเนียบขาว
อ่าฮะ อืม อ่าฮะอ่าฮะ
บอกว่าวันหลังไปไลฟ์เองมั่งก็ดีนะเพราะว่า ถ้าทำเนียบขาวไม่ไลฟ์เนี่ยนะเราจะได้แต่มุมกล้องกัมพูชาซึ่งทำไมรู้ไหม
อืมอ่า
เขา crop ถึงแค่นายกเขาว่า ตอนทรัมป์พูดอะ แทนที่จะ crop ให้เห็น
แล้วก็ตั
คือ
ดนายกเรา
ใช่
เห็นเจตนาเลยนะ <chuckles>
<laughs> มันเป็นแบบนี้ไงมันสร้างบรรยากาศแบบนี้กันมาตลอดไง
เนี่ยคือความ เขมร <chuckles>
<laughs> ก็หลังจากนี้ก็น่าจะลดละเลิกพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ
ใช่ใช่ อ่ะนั่นก็เป็นภาพที่เชื่อว่าเป็นหมุดหมายที่ดีนะคะสำหรับประเทศไทยหลังจากนี้ไปนะคะเรียกว่าครบทุกมิติเลยทั้งมิติเรื่องของ
อืม ค่ะ
การค้าการลงทุนเศรษฐกิจแล้วก็โดยเฉพาะมิติด้านความมั่นคงชายแดน
อืม
ก็คงจะ มี อะไรที่เป็นบรรยากาศมันน่าจะดีขึ้น
เป็นบวก แล้วก็ช่วยกันปรับโหมดกันได้แล้วมองไปข้างหน้าอืม
ใช่ใช่ใช่ คือฝั่งที่แบบฉันอยากจะสู้ฉันอยากจะยิงต้องดึงอารมณ์ตัวเองกลับมานิดนึง
คือวันนี้ต้องคิดว่า
ใช่
ถ้าไม่ทำแบบเนี้ยจะเอาอะไร
อืม คุณต้องการให้จบแบบไหนคือต้องการให้แบบว่าต้องรบต้องสู้รบคือคำถามคือเมื่อไหร่ที่มีการสู้รบการสูญเสียเกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายนะ
ต้องการอะไร ใช่
แล้วใครเป็นคนสูญเสีย
ชีวิตทหารผู้น้อย
อืมใช่ นั่นแหละค่ะ
<laughs> ค่ะ